ทุกคนตื่นมาดูพี่หยกก่อนตื่นมาดูพี่หยกก่อนเร็วๆพี่หยกเซ็กซี่ นี่
เอาพอดีเด็กที่ผมโทรเรียกไว้เมื่อกี้อยู่ไหนนะครับ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้เกลลี่จะนอนห้องแม่ใช่ไหม
ใช่
นอนกับดีไซน์นะคะทุกคนพร้อมมากเลย อันนี้ชุดนอนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำวันนี้นะคะ เกลลี่จะมานอนนี่เลยเตียง2ชั้นนะ ใครจะนอนชั้นล่างใครจะนอนชั้นบนคะ
ชั้นบนดิฉันนอนชั้นบนเกลลี่นอนชั้นล่าง
โอเคเอาเราขึ้นไปนอนสิเราขึ้นไปนอนสิ ตอนนี้นะคะเราจะมานอนให้เด็กๆนอนกันนะ ดีไซน์นอนชั้นบน เกลลี่นอนชั้นล่างนะคะ ส่วนธันวาเขาไม่อยู่เขาไปอยู่ในห้องพี่ใหม่นะทุกคน โอ้ยพี่เกลมีโคมไฟด้วยเหรอ ชั้นบนมีไหมคะโคมไฟมีไหมคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
เออมี
อ๋อมีวันนี้เราจะนอนด้วยกันใช่ไหมเกลลี่
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็ห้องของเรานะ ห้องแม่เกดนะทุกคน นี่ก็คือเตียงแม่ ก็จะมีแม่เกดน้องธันวาแล้วก็พ่อแบงค์นอนด้วยกันตรงนี้นะคะ
แบะ
<laughs> ส่วนตรงนี้นะ เป็นดีไซน์กับเกลลี่นะทุกคนเขาจะนอนด้วยกันตรงนี้
ทุกคนคือ เตียงอ่ะไม่ใช่เตียงหรอกมันแม่คืออะไร
คืออะไรคะ
ที่ออกกำลังกาย
โอ้ <laughs> ที่ออกกำลังกาย โอเคเดี๋ยวเราไปตามน้องธันวามากันพี่เกล ตอนนี้ธันวาอยู่ในห้องพี่ใหม่กับพี่หยกนะคะทุกคน ไปดูไปดูไปดู เทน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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห นั่งให้มันเป็นผู้หญิงหน่อยจ้า
โอ้โห ธันวาอยู่ไหนนะพี่ใหม่
พี่
เอ้าธันวาอื้ออยู่ ธันวาอื้อเอาเปิดน้องอื้อก่อนทำไมไปนั่งตรงนั้นอ่ะลูก โอเค โอเคโอเค พี่ใหม่ทำอะไรคะ
รับประทาน
รับประทานอะไร
รับประทานของแป๊บ
ของอร่อยอร่อยใช่ไหม นี่นะคะ แล้วเขาก็นอนด้วยกัน เอาหลับเลยค่ะหลับเลยค่ะ
ทุกคนถ้าใครไม่รู้เนี่ย
ไหน พาเจ้าของห้องไง
หรอ
ถ้าใครไม่รู้เลย ถ้าใครไม่รู้เลย
นี่นะพี่หยก
ใช่เราจะนอนตรงนี้ได้
ไปอาบน้ำมาอ๋อทำไมนอนตรงนี้ได้เหรอโอ้ อันนี้นะคะ เกลลี่กับดีไซน์หลับเรียบร้อยแล้วนะคะ หลับแล้วทำไมห้ามกวนพี่สิพี่หลับแล้วอะ ตอนนี้4 ทุ่มแล้ว
4 ทุ่มแล้ว
4 ทุ่มแล้วแทนเอ้าทำไมก็เข้าไปหลับอีกคนนึง ทุกคนตื่นมาดูพี่หยกก่อนตื่นมาดูพี่หยกก่อนเร็วๆพี่หยกเซ็กซี่ นี่
เอาพอดีเด็กที่ผมโทรเรียกไว้เมื่อกี้อยู่ไหนนะครับ
เซ็กซี่พี่หยกเซ็กซี่พี่ใหม่ใจละลายเลยพี่หยกเซ็กซี่อ่ะ อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไม่กวนพี่แล้วพี่จะนอนแล้วมาเร็วเดี๋ยวเรากลับห้องเรากันดีกว่าแต่ว่าอย่าลืมนะรองเท้าเอารองเท้าไปด้วยมาค่ะกลับมาที่ห้องของเรา อันนี้แม่แกใช้ GoPro ถ่ายมันก็เลยแบบสีคนละแบบกับเมื่อกี้ป่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราพักผ่อนนะพรุ่งนี้เราจะเดินทางไกลกันแล้วกลับบ้านกันนะตอนนี้เราอยู่เชียงรายนะคะทุกคนเราก็ขอตัวพักผ่อนก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ